ขอถวายความนอบน้อมของข้าพเจ้า ต่อพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นครูของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเป็นสาวก ขอโอกาสกล่าวธรรมกล่าววินัยนะครับ วันนี้จะพูดถึงถ้าหากพระภิกษุสงฆ์ ไม่สามัคคีกัน ศาสนามันก็จะอยู่ยากขึ้นทุกวันทุกวัน ถ้าหากพระภิกษุสงฆ์พระเถระพระผู้ใหญ่ ไม่อยู่ในศีลไม่อยู่ในพระวินัย ก็คือเอาแต่ตัวเองรอดไปอยู่แต่เพียงผู้เดียว หมายถึงว่า พอท่านเริ่มมีชื่อเสียงมีลาภสักการะแล้วอย่างเงี้ย ท่านก็ไม่ได้สนใจกับ คนที่อยู่ข้างหลังอะไรข้างหลังอย่างนี้ มันก็จะกลับกลายเป็นว่าต่างคนนี้ก็ต่างเดินไปอะไรไป แล้วความสามัคคีหมู่คณะนี้มันก็จะไม่มี แล้วมันก็จะไม่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน แต่ถ้าหากว่าพระภิกษุสงฆ์ที่มีอยู่ให้รู้สถานะของตัวเอง พระลูกวัดก็ทำหน้าที่ของพระลูกวัด สมภารก็ทำหน้าที่ของสมภาร เจ้าคณะก็ทำหน้าที่ของเจ้าคณะ ทำกันด้วยความรักความเมตตาแล้วก็อนุเคราะห์กัน ศาสนาคนอื่นเขาก็จะไม่สามารถมาทำร้ายเราได้ เขาก็จะไม่สามารถมายุแย่แล้วก็สามารถตีเราให้มันแตกออกไปได้ง่ายๆ แต่นี้ถ้าหากว่าพระผู้ใหญ่ก็ไม่ได้ปกป้องพระผู้น้อย พระผู้ใหญ่ที่ว่าท่านมีลาภสักการะมีชื่อเสียงแล้ว ท่านก็ไม่ใส่ใจไม่สนใจใยดีกับพระผู้น้อยอย่างนี้ มันต่างคนต่างอยู่ ถ้าผู้ไหนมีชื่อเสียง ก็อยู่สุขสบายหน่อย ถ้าผู้ไหนไม่มีชื่อเสียง ก็คงจะลำบากหน่อย เวลาเกิดเรื่องเกิดราวอะไรมาต่างๆ คนอื่นเขาก็มาโจมตีกับ พระพุทธศาสนา แล้วเสร็จแล้วคนที่จะมาปกป้องกันก็ไม่มี ในคำสอนที่พระพุทธเจ้าได้แสดงไว้ดีแล้วเนี่ย ให้เราอยู่กันเป็นหมู่คณะ ให้รู้สถานะตัวเอง ให้สามัคคีกัน แล้วก็ประชุมกันอนุเคราะห์กันตามสถานะ พี่มีมากก็แบ่งปันน้อง น้องเองก็ให้ความเคารพพี่ แล้วเวลาเกิดเรื่องเกิดราวอะไรมาอย่างเงี้ย เราก็มาดูว่าน้องนี่ทำอะไรผิดอย่างที่เขามาว่าจริงหรือเปล่า แล้วเราก็มาดูถ้าหากผิดไม่จริง เราก็มาช่วยกันปกป้องน้อง อย่างนี้ก็จะมีพระภิกษุสงฆ์นี้อยู่รอดปลอดภัยแล้วก็สืบทอดพระพุทธศาสนาไปได้ มันก็จะเกื้อกูลกันไปได้ แต่ไม่ใช่ว่าต่างคนต่างอยู่พอโดนเขาเอากฎหมายโดนเขาเอาเรื่องราวทางโลกอะไรเงี้ยมาแซะมาเล่นพระที่มีชื่อเสียงดังๆแล้วก็ไม่มีการมาปกป้องกันแล้วก็มีแต่การที่จะมาแซะกันแล้วก็จะมาแต่ทำร้ายกันอย่างเงี้ยมันกลับกลายเป็นว่าต่างคนก็ต่างอยู่มันขาดความรักความเมตตาความสามัคคีกัน คนอื่นนี้เขาก็จะสามารถมาแซะแล้วก็ใส่ร้ายได้ง่าย เหมือนในสมัยครั้งพุทธกาลอย่างเงี้ย คือมีโยมเนี้ย ศาสนาอื่นอย่างเงี้ย เขามาหาทางที่จะใส่ร้ายมาหาทางที่จะกลั่นแกล้ง มาหาทางที่จะ แต่งเรื่องต่างๆขึ้นมาเพื่อที่จะทำร้ายพระพุทธศาสนา แต่พระภิกษุสงฆ์นี้คือมีความสามัคคีกันแล้วก็มีความปองดองกันเขาก็จะไม่สามารถมาทำอะไรได้เพราะว่าศาสนาคำสอนที่พระพุทธเจ้าได้แสดงไว้ดีแล้วเนี่ย ถ้าหากเราเดินอยู่ในศีลสมาธิปัญญาเนี่ย ศีลสมาธิปัญญานี่แหละจะปกป้องคุ้มครองรักษาเรา ไม่ให้เราไปออกนอกทางแล้วก็ไม่ให้เราไปหวั่นไหวกับสิ่งที่เข้ามายุแย่ใส่ร้ายได้ง่ายๆแต่ถ้าหากว่าเราแตกความสามัคคีอย่างเงี้ยเขาก็จะสามารถมาตีทำร้ายเราแล้วก็กระจัดกระเจิงไปคนละทิศคนละทางแล้วต่อไปอย่างเงี้ยมันจะไม่มีการประชุมกันแล้วก็ไม่มีการที่จะมาอยู่ร่วมกันช่วยกันสืบทอดพระพุทธศาสนามันจะกลับกลายเป็นว่าต่างคนก็ต่างอยู่ไป วันนี้คำสอนที่พระพุทธเจ้าได้แสดงไว้ดีแล้วในมรรคมีองค์8ศีลสมาธิปัญญาอย่างเงี้ย ยังมีพระอริยสาวกที่ไม่มีชื่อเสียงที่ไม่มีคนรู้จักแล้วคำพูดก็ไม่มีน้ำหนักไม่มีน้ำหนักแล้วก็เวลาพูดจาอะไรไปพระผู้ใหญ่เขาก็จะไม่ฟังแล้วเขาก็จะไม่เชื่อ ก็ยังคงมีเกิดสืบทอดพระพุทธศาสนาได้รุ่นสู่รุ่นรุ่นสู่รุ่น บางครั้งเราได้เป็นพระผู้ใหญ่เพราะว่าเราเรียนทางโลกมาสูงเรียนบาลีมาสูงได้ประโยคสูง แล้วเราก็ได้เป็นพระผู้ใหญ่ด้วยวุฒิการศึกษา แต่คุณธรรมของพระพุทธเจ้าที่ได้แสดงไว้ดีแล้วเราไม่ได้เข้าใจเลย เราใช้แต่ความเผด็จการที่เป็นใหญ่นี้ สั่งสั่งสั่งลงไปมันขาดความเมตตาขาดความเมตตาต่อพระน้องๆแต่ถ้าหากเราน้อมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติใส่ตนเนี่ยใจเนี่ยมันจะค่อยๆอ่อนโยนลงมันจะเคารพพระธรรมและวินัยมันจะเคารพกันตามสถานะมันจะมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันตามสถานะ ใจเนี่ยมันจะนุ่มลึกไปตามอันดับอันดับอันดับมันจะค่อยๆอ่อนโยนไปตามอันดับอันดับ วันนี้คำสอนที่พระพุทธเจ้าได้แสดงไว้ดีแล้วนี้ ยังมีพระอริยสาวกทำมรรคผลนิพพานนี้ให้แจ้งได้ตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางถึงที่สุด ก็มีมารุ่นสู่รุ่นไม่เคยขาดสายที่สืบทอดพระพุทธศาสนา บางท่านก็มีชื่อเสียงบางท่านก็ไม่มีชื่อเสียง มันก็เป็นไปตามกรรมชาติสุดท้ายที่ได้ทำมาแต่ทุกท่านก็ทำหน้าที่ของทุกท่านตามสติกำลังของตนของตน จนกว่าร่างกายมันจะแตกสลาย แต่การที่เราจะเป็นพระอริยเจ้าได้อย่างเงี้ยพระพุทธองค์ได้ตรัสว่าพระโสดาบันเนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์สมาธิเล็กน้อยปัญญาเล็กน้อย พระสกทาคามีเนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์สมาธิปานกลางปัญญาเล็กน้อย พระอนาคามีเนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์สมาธิสมบูรณ์ปัญญาปานกลาง พระอรหันต์เนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์สมาธิสมบูรณ์ปัญญาสมบูรณ์ องค์ประกอบมันต้องเพียบพร้อมอย่างนี้มันถึงจะห้ำหั่นกิเลสตัณหาอวิชชาได้มันถึงจะเข้าใจคำสอนพระพุทธเจ้าได้มันถึงใจถึงจะอ่อนโยนลงได้มันถึงจะเคารพพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ได้ อย่างจับจิตจับใจแล้วมันจะ สามารถสืบทอดพระพุทธศาสนาได้โดยที่ไม่มีผิดโดยเจตนาเพราะนี่คือพระอริยสาวกเป็นลูกพระพุทธเจ้าแล้ว แต่การที่เราจะเป็นพระอริยเจ้าได้อย่างเนี้ยคือให้เราพิจารณาศีลของตนของตนว่าตนรักษาศีลอะไรพิจารณาก่อนแล้วค่อยทำ มักน้อยสันโดษอยู่ง่ายกินง่ายตามสถานะของตนของตนอยู่ในแต่ละวัน พิจารณาก่อนแล้วค่อยทำ มันมีปัญญานำหน้ามันมีสัมมาทิฏฐิไม่เบียดเบียนตนไม่เบียดเบียนผู้อื่นมันมีความเห็นถูก แล้วในระหว่างวันที่เราเดินอยู่ยืนอยู่นั่งอยู่นอนอยู่ รู้ลมหายใจเข้ายาวรู้ลมหายใจออกยาวสลับกับเก็บกวาดดูแลเสนาอาสนะ แล้วก็ตัวอยู่ไหนก็ให้ใจอยู่นั่นตัวอยู่ไหนก็ให้ใจอยู่นั่นเราดูเฉพาะสิ่งที่ควรดูฟังเฉพาะสิ่งที่ควรฟังไม่ดูในสิ่งที่ไม่ควรดูไม่ฟังในสิ่งที่ไม่ควรฟัง น้อมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาใส่ตน ศึกษาพระไตรปิฎกไปทีละเล่มทีละเล่มตามสติกำลังของตน เราทำสลับหมุนเวียนกันอยู่อย่างนี้จากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีจากปีเป็นหลายๆปีเราน้อมธรรมะมาใส่ตนอย่างนี้ใจมันจะค่อยๆอ่อนโยนอ่อนโยนลงเรื่อยมันจะค่อยๆรับน้ำย้อมได้เมื่อใจดวงนี้มันอ่อนโยนลงแล้วอย่างนี้แต่ต่อไปเนี่ยเราไม่ไปรับข้าศึกเข้ามา ศีลหยาบมันจะสมบูรณ์กรรมบท10มันก็จะสมบูรณ์สติมันก็จะตั้งมั่นสัมมาสมาธิมันก็จะเกิด ปัญญาเนี่ยมันจะรอบรู้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างนี้ตามความเป็นจริง ดังที่คำพระพุทธองค์ได้แสดงไว้ว่าการเกิดนี่ก็เป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากของที่รักก็เป็นทุกข์เศร้าโศกเสียใจก็เป็นทุกข์ของที่มันบังคับบัญชาไม่ได้ก็เป็นทุกข์ของที่ไม่สมปรารถนาก็เป็นทุกข์มันเป็นทุกข์มันเป็นอนัตตาที่มันไม่สามารถทนอยู่ได้ มันเข้ามารู้เห็นตามความเป็นจริงด้วยกำลังศีลสมาธิปัญญามันจะเห็นว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดามีความตั้งอยู่เป็นธรรมดามีความดับไปเป็นธรรมดา จะหยาบก็ดีปานกลางก็ดีละเอียดก็ดีปราณีตก็ดี มันล้วนแต่เกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับเราเข้ามารู้เห็นตามความเป็นจริงด้วยอริยมรรคมีองค์8อย่างเนี้ย มันจะค่อยๆเบากายเบาใจมันจะเห็นว่าสุขก็ไม่เที่ยงทุกข์ก็ไม่เที่ยงไม่สุขไม่ทุกข์ก็ไม่เที่ยงมันจะเห็นว่าผ่านมาแล้วก็ผ่านไปผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ใจมันเข้าไปรู้เห็นตามความเป็นจริงด้วยอริยมรรคมีองค์8ศีลสมาธิปัญญาเนี่ย ใจมันจะเป็นกลางเป็นกลางเป็นกลางไปเรื่อยมันจะค่อยๆวางการเป็นนั่นเป็นนี่มันจะค่อยๆวางภาระอื่นๆมันจะค่อยๆวางหัวโขนไป เมื่อกำลังศีลสมาธิปัญญามันเพียบพร้อมมันจะมีญาณหยั่งรู้เกิดขึ้นว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้ว เราจะแจ่มแจ้งในธาตุสี่เราจะแจ่มแจ้งในอุปทานขันธ์ห้าเราจะแจ่มแจ้งในอวิชชาเราจะรู้เห็นโลกนี้ตามความเป็นจริงมันจะเห็นดินก็สักแต่ว่าดินน้ำก็สักแต่ว่าน้ำไฟก็สักแต่ว่าไฟลมก็สักแต่ว่าลม มันไม่ได้เห็นเป็นสัตว์บุคคลเราเขามันเป็นเพียงแต่ธาตุธรรมชาติที่มาอาศัยกันเกิดขึ้น ให้เราน้อมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาใส่ตน แล้วให้พระธรรมวินัยนี้นำใจอย่าให้ใจนี้นำพระธรรมวินัย ใจมันจะค่อยๆอ่อนโยนลงแล้วเราก็จะอยู่ร่วมกันอย่างผาสุกตามสถานะของตนของตนทำตามสติกำลังของเราเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน พี่ก็มีความเมตตาน้องน้องก็ให้ความเคารพพี่เราจะสืบทอดพระพุทธศาสนาไปได้รุ่นสู่รุ่นจนกว่าจะครบ 5,000 ปี ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นก็จะเห็นตถาคตพระพุทธเจ้าไม่ได้ไปไหนพระธรรมไม่ได้ไปไหนพระสงฆ์ไม่ได้ไปไหนคำตัดของพระพุทธเจ้าจะเป็นแค่หนึ่งเดียวเท่านั้น แล้วก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับกาลเวลาวันนี้ก็สาธุโมทนาบุญด้วยนะ